แดดส่องอีกแล้วพี่น้องคะนางเว้าไปเว้ามาแดดส่องโผล่มาฮอดปีแล้วก็พี่น้องกับความหมายของวิไลก็คือว่าความหมายที่วิไลเว้ามาโดนๆเว้ามายาวๆนี่วิไลไม่เคยประจาน เอฟ ซี นะคะพี่น้องคะวิไลไม่เคยประจานย่ามเพิ่นตีเตือนออกมาคือว่าย่ามวิไลเจอคอมเมนต์ที่แบบแรงๆวิไลก็เอาเฉพาะคำอ่านคำอ่านของคอมเมนต์วิไลไม่เคยเอาหน้าวิไลไม่เคยเอาหน้าของพี่ๆหรือว่าเพื่อนๆหรือว่าผู้ผู้เพิ่นที่เขามาชมมาค่ะมาเป็นกำลังใจและเพิ่นตีเตือนเข้ามาอ่าในในในบางเทื่อที่วิไลเฮ็ดคลิปนะคะวิไลเฮ็ดคลิปวิไลเฮ็ดคลิปแก้ต่างเนาะค่ะแก้ต่างคือว่าอธิบายในในเมนแต่ละเมนที่เพิ่นเมนมาบางครั้งเมนมันแรงมันก็วิไลก็เอามาเอามาทำเอามาอธิบายขอมาทำคลิปอธิบายแล้วก็เล่าให้ฟังแล้ววิไลจะเป็นคนที่แบบว่า รักษาสิทธิส่วนบุคคลหนึ่งวิไลจะเอาเฉพาะตัวหนังสือที่เม้นนะคะพี่น้องคะแล้วถ้าวิไลเอาตัวหนังสือที่เม้นออกวิไลก็จะให้ YouTube จัดการให้เอาเม้นนั้นออกไปแต่เฉพาะวิไลเท่านั้นที่เห็นนะคะเนาะเฉพาะวิไลเท่านั้นที่เห็นเมื่อคุณเม้นมาเมื่อคุณเม้นมาแต่ถ้าคำเม้นที่ไม่โอเควิไลก็จะขอให้ YouTube จัดการจัดการคือว่าคือไม่เอาออกมาให้อ่า เอฟ ซี มาโจมตีกันเนาะค่ะพี่น้องคะจังสมมติว่าง่ายๆบางบางเทียกับ YouTube มันก็ลบไปบางเทียวิไลก็ลบไปเองค่ะวิไลอ่านแล้ววิไลรู้แล้วถ้าวิไลจะเอามาเป็นข้อพิพาทหรือว่าเอามาทำคลิปวิไลจะเอาเฉพาะเนื้อที่เป็นการเขียนนะคะวิไลจะไม่เอาชื่อแล้วจะไม่เอาโปรไฟล์ของทุกๆท่านออกมาประจานหรือว่าออกมาทำให้คนอื่นมานอยต่อไป
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองป่ายสู้ผู้สุคนนะคะพี่น้องคะนี่แหละค่ะไปรับหลานหมู่ว่านได้ยอดดวงใจมาหนึ่งต้นค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> คือต้นอ่าไอ้หยังก็อันพริกไทยเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะไล่ก็ได้พริกไทยมาปลูกอยู่ต้นหนึ่งนะคะพี่น้อง เพราะว่าโบกมันว่างเนาะค่ะโบกมันว่างถ้าใส่ผักน้องก็เลยว่าเอามาใส่โลดเอามาปลูกโลดว่าเขาก็มักเนาะค่ะมักเฮ็ดผัดนั่นผัดนี่
สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ผู้สุขคนนะคะพี่น้องคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เมียฝรั่งเยอรมัน Wilaimax Channel <laughs> จะเป็นบอกคือเนาะค่ะคำว่า Channel เอาวิไลก็วิไลสิติดปากยินดีต้อนรับเข้าสู่เมียฝรั่งเยอรมันวิไลแม็กซ์เนาะค่ะพี่น้องวิไลจะตัดแม็กซ์ไปตรงนี้เลยนะตัว S <laughs> อยากเว้าภาษาอังกฤษเป็นลิ้นกระดกนะคะแต่ว่า อ่าเอียงก่อเขาเอิญพี่น้องค่ะ fish fish snake snake นะคะภาษาอังกฤษกับบ่เตืองภาษาเยอรมันกับบ่ไปนะคะก็ไปแบบงูงูปลาปลานะคะพี่น้องค่ะ กับมื้อนี้ก็ บ่มีเวียก ถามว่าบ่มีเวียกก็บ่แม่นดอกค่ะพี่น้องค่ะมีเวียกแต่เช้าๆพุ่นล่ะค่ะพี่น้องมีเวียกแล้วตั้งแต่เช้าแต่เช้าพุ่นล่ะแต่ว่าอันนี้ก็สวยแล้วเนาะอันนี้ก็สิบโมงแล้วสว่าสิตื่นมาจังซี่หาแนวอยู่แนวกินให้หลานเนาะค่ะเนาะแล้วก็ เอ่อเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่โอ้ยซ้ำมาปีซ้ำมาปล่อยถ้าอยู่ผู้เดียวก็มีเวียกเฉพาะส่วนตัวเจ้าของเนาะเฮ็ดกระจิบกระจอยเฮ็ดกระจอกกระแจกนะคะพี่น้องค่ะแต่พอมีหลานมาเอาล่ะตื่นเช้ามาก็ต้องเตรียมแนวอยู่แนวกินไว้ให้หลานกินปานนี้พุ่นหลานไปบ้านน้องสาว <laughs> ไปเฮียนยาวอุ้ยเขานะคะพี่น้องค่ะอันเขาว่ายาจมดู <laughs> วิไลเป็นคนเป็นเป็นยาที่แบบเข้มงวดเด้อค่ะพี่น้องค่ะวิไลเป็นคนที่แบบ คือ คือถ้าหลานไห้เมื่อถ้าหลานไห้เมื่อห้ามออยพ่อกับแม่เขาคือกัน สมมติว่าถ้าหลานไห้ถ้าลูกมันไห้นี่ บอกพ่อกับแม่มันว่าห้ามออยห้ามล้อเอาปล่อยให้มันไห้มันไห้เดี๋ยวมันก็หยุดเอง มันบ่หยุดเดี๋ยวมันก็หลับก็วิไลวิไลจะเป็นคนจังซี่สมัยตะกี้ลูกชายเนาะค่ะ ลูกชายอยากได้ของเล่นให้สิ่งไหนที่สมควรซื้อวิไลก็ซื้อให้แต่สิ่งใดที่บ่สมควรซื้อ ให้มึงไห้ให้ตายมึงไห้ไปเลยมึงสิฮ้องมึงสิดิ้นมึงนอนพัดๆอยู่หั่นให้มึงนอนไป อัน คือแบบ เฮาบ่สนใจมันเดี๋ยวมันก็แล่นนำก้นเฮาเองเด็กน้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะถ้าถ้าให้แม่นดิ้นอยู่จั่งซั้นก็ซ้ำเดินหนีเดินหนีแล้วมันก็แล่นนำเฮาเองเด็กน้อยคือคือสิ่งสิ่งใดที่แบบสมควรกับวิไลก็โอเคอยู่สิ่งใดที่มันเกินแบบว่ามันมันบ่แม่นแนวเล่นที่แบบว่าสำหรับของเล่นเด็กน้อยประมาณนั้นล่ะครับพี่น้องวิไลจะบ่ค่อยตามใจ แต่ว่าวิไลอ่ะ สิเป็นแบบว่า เอ่อ สิแบบแบบเชิงบังคับจักหน่อย <laughs> ถ้าเลี้ยงเลี้ยงหลานก็เชิงบังคับจักหน่อยนะคะอาคลิปที่แล้ววิไลเว้าถึงเรื่องการทำ YouTube เนาะค่ะเนาะวิไลวิไลเว้าเรื่องการเฮ็ด YouTube การอ่า ทำไมถึงมาทำ YouTube แล้วทำ YouTube สร้างรายได้เพราะอ่า ประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าการทำ YouTube ของวิไลเด้อวิไลบ่เคยได้ไปเกาะกระแสไผวิไลบ่เคยได้ไปก๊อปปี้รูปหน้าช่องนั้นช่องนี้มาประจานแล้วก็วิไลบ่เคยอ่าแบบว่า สมมุติว่ามีพี่สมมติว่ามีพี่ๆ เอฟ ซี มันติเตือนมาหรือว่า หรือว่าบางครั้งมีคอมเมนต์ที่แบบว่า อ่าไม่โสภาไม่ลื่นตาไม่ลื่นอ่าปากที่จะที่ที่อ่านแล้วแล้วแล้วมันมันเป็นแบบว่า มันเป็นแบบว่าคล้ายๆคอมเมนต์ที่แบบว่า วิไลเคยมีคอมเมนต์โดนแล้วล่ะค่ะโดนโดนแล้วมันมีคอมเมนต์หนึ่งแต่วิไลวิไลรับได้ค่ะวิไลรับได้เพราะว่า อ่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเมนทุกคนมีสิทธิ์ที่จะว่านะคะพี่น้องคะแต่เราต้องดูว่าแต่กับเบิ่งวิไลกับเบิ่งว่า คนที่มาเมนน่ะคือเขาทำ YouTube แบบเฮาบ่คนที่มาเมนเขามาเป็น เอฟ ซี หรือว่าเขาเขาผ่านเขาเขาผ่านเขามาชม เขาเขามาเห็นเขาเขามาเบิ่งแล้วบางครั้งเขาอาจจะเบิ่งคลิปหนึ่งหรือสองคลิป หรือบางเทื่อเบิ่งคลิปเดียวก็เบิ่งบ่จบแล้วก็มาสรุปแล้วก็มาเมนประมาณนั้นเนาะค่ะพี่น้องคะแบบว่าไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ดูให้ถ่องแท้เนาะค่ะไม่ได้ดูให้ถ่องแท้แบบภาษาพังไว้ที่ว่าเอาฟังไม่ได้ศัพท์แล้วจับมากระเดียดเนาะค่ะพี่น้องคะฟังไม่ได้ศัพท์แล้วจับมากระเดียดประมาณนั้นเนาะ วิไลก็วิไลก็ตอบไปวิไลก็เฮ็ดคลิปนั้นไปครั้งครั้งที่แบบว่าวิไลวิไลเว้าแบบทั้งเว้าทั้งศูนย์เนาะค่ะเนาะรู้สึกคลิปเอ่อคลิปนั้นจะเป็นคลิปที่แบบว่าเพิ่นเข้ามาเมนเกี่ยวกับอ่า เกี่ยวกับเรื่องโดนแล้วล่ะค่ะเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของพ่อใหญ่เรื่องเรื่องเรื่องครอบครัวพ่อใหญ่นี่ล่ะเรื่องการการอ่ะหย่าหรือบ่หย่าแต่โดนแล้วล่ะค่ะโดนแล้วเป็นอ่ะหกเจ็ดเดือนแล้วประมาณหกเจ็ดเดือนแปดเดือนแล้ว ตั้งแต่ก่อนช่วงที่วิไลกลับมา ช่วงที่วิไลกลับมาจากอ่าตอนเดินทางไปวีซ่าปีเนาะค่ะเนาะแล้ววิไลกลับมาก็เดินเรื่องขอวีซ่าหนึ่งปี ตอนนั้นวิไลกลับมาจากเยอรมัน อ่ากลับมาเดินเรื่องขอวีซ่าหนึ่งปีปลายปีสองพันยี่สิบอ่ายี่สิบเอ็ดเนาะค่ะปลายปีสองพันยี่สิบเอ็ดวิไลเดินทางมาสองพันยี่สิบเอ็ดเนาะวิไลไปอยู่หนึ่งปีจากปลายปีสองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ดแล้วก็ปลายปีสองพันยี่สิบเอ็ดวิไลก็กลับมาในวันที่อ่าแปดพฤศจิกายนเนาะค่ะพี่น้องค่ะแปดพฤศจิกายนสองพันยี่สิบเอ็ดบานี้วิไลก็มาเดินเรื่องขอวีซ่าอีกในการที่วิไลกับพ่อใหญ่บ่รู้ว่าการขอวีซ่าหนึ่งปีต่อกันและอีกอย่างหนึ่งเราไปแล้วเราเรียนเราไม่ได้เรียนเต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะว่าช่วงช่วงนั้นก็ ปลายปีสิบเก้าโควิดก็มาเนาะยี่สิบมันก็มีโควิดอยู่แต่ว่าอ่าพอยี่ปลายปลายยี่สิบเอ็ดวิไลก็ไปพุ่นแล้วก็บัดนี้ก็โควิดก็ก็หยุดหยุดให้หายหยุดหยุดเป็นๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะแบบซ่าแน่บ่ซ่าแน่ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะการการของโควิดแล้วบัดนี้ พอวิไลกลับมาก็ไปขอวีซ่าหนึ่งปีแต่การขอวีซ่าหนึ่งปีมันไม่ผ่านเพราะต้องได้ยื่นอุทธรณ์มันไม่ผ่านการหนึ่งปีเพราะว่าเขาว่าอ่าทำไมไม่มีใบสอบผลการสอบหรือว่าผลการอ่าที่เพราะว่าวิไลไปปีวิไลไปปีนึงก็คือสิบสองเดือนสิบสองเดือนแต่วิไลไม่ได้บินกลับมาภายในสิบสองเดือนเพราะว่าอ่าวิไลยังไม่จบ บี หนึ่งเนาะค่ะเนาะโมดูลโมดูล บี หนึ่งจุดหนึ่งเนาะค่ะ บี หนึ่งจุดหนึ่งวิไลบ่จบวิไลก็ได้เสียเงินไปแล้วเพราะไงเสียเงินค่าเรียนไปแล้วมานี่พ่อใหญ่ก็เลยว่าอยากให้อยากให้เรียนให้จบโมดูลนี้ซะก่อนป่านนี้ก็เลยไปขอสีอำเพิ่นไปขออำเพิ่นขอต่ออีกจนกว่าสิจบของโมดูลนี้เพิ่นอำเพิ่นก็ให้มาแล้วบัดนี้เพิ่นก็เขียนอ่าจดหมายส่งจดหมายมาแล้วก็ให้พ่อใหญ่ให้วิไลเซ็นเซ็นแล้วก็เซ็นแล้วเพิ่นก็ประทับตาแล้วเรียบร้อยเพิ่นก็ ส่งตีกลับมาให้วิไลตอนอยู่เยอรมันเนาะค่ะเนาะแล้ววิไลก็ถือจดหมายฉบับนั้นถือจดหมายฉบับนั้น มาเมืองไทยแล้วก็ต้องมามาไปรายงานตัวอยู่สถานทูตเยอรมันเนาะค่ะไปรายงานตัวเพราะว่าเราอยู่เกินหนึ่งปีเราอยู่เกินอ่าประมาณยี่สิบห้ามื้อแหละค่ะพี่น้องคะเพราะว่าเขาก็มีเอกสารการเรียนทุกอย่างมีการเสียเงินมีทุกสิ่งทุกอย่างละเพิ่นก็เลยอนุญาตอนุญาตแต่ว่าเวลาคุณเข้าอ่าเขาเอิ้นประเทศที่อยู่เนาะค่ะเนาะเขาเอิ้นประเทศที่อยู่ก็คือกลับมาเมืองไทยคุณจะต้องไปรายงานตัวว่าโอเคนะคุณไปทำถูกต้นก็เอาไปเฮ็ดเขาก็สแตมป์ในพาสปอร์ตเฮ็ดหยังเรียบร้อยแล้วก็วิไลก็ไปรายงานตัว พอไปรายงานตัวเสร็จปุ๊บกลับมาก็มาเริ่มสามมารอสามเดือนพอรอสามเดือนแล้วก็เดินเรื่องยื่นอ่ะ ก็บ่ถึงกับสามเดือนดอกรอบประมาณนั้นแล้วก็ยื่นเรื่องขอวีซ่าปีแต่ทีนี้ไม่ผ่านในการที่ไม่ผ่านวีซ่าหนึ่งปีเขามีจุดตรงให้เขามีข้อแม้
รถไม่มามันจะเอารถคันไหนเนี่ย
อันนั้นแหละค่ะพอการยื่นยื่นอ่ะเขามีแบบว่าอ่าถ้าอย่างไรอย่างหนึ่งเขาก็มีจดหมายว่าเขาก็ตีวีซ่ากลับนะคะเอ้ยบ่แม่น <laughs> พี่น้องคะเขาก็ตีพาสปอร์ตกลับแล้วเขาก็มีจดหมายแนบมาว่าวีซ่าของคุณไม่ผ่านเป็นเพราะเหตุนี้นี้เขาก็มีอ่าประมาณสิบ สิบกว่าข้อแล้วค่ะพี่น้องคะแล้วเขาก็ติ๊กมาว่าอ่า แต่วิไลโดนข้อนั่นข้อนี้วิไลโดนอยู่อ่าสองข้อเนาะค่ะคือว่าอ่าถ้าคุณออกจากราชอาณาจักรของคุณคุณจะไม่กลับราชอาณาจักรประมาณนี้ประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะวิไลเคยเว้าในอ่า เพลิต วีซ่าเนาะค่ะเนาะบาดนี้ ตอนแรกก็บ่พากันเข้าใจก็บ่พากันคิดว่าสิยื่นอุทธรณ์ก็เลยเปลี่ยนจากการยื่นอุทธรณ์วีซ่าปีมาเดินเรื่องวีซ่าเชงเก้นเนาะค่ะมานี่ <laughs> วีซ่าเชงเก้นก็บ่ผ่านพ่อใหญ่ก็เลยว่ามันเป็นหยังกันเฮ็ดมาผ่านตลอดตลอดตลอดอันนี้มันเป็นหยังวิไลก็เลยว่าอาจจะเป็นเพราะเราไปขอเพิ่มช่วงเรียน บี หนึ่ง นะคะ บี บี หนึ่ง นะคะเนาะเพราะว่าถึงเอาเธอไปรายงานตัวเรียบร้อยอิหยังเรียบร้อยทางนี้อนุญาตก็ใช่อยู่ค่ะเนาะก็บอกพ่อใหญ่อาจจะตรงจุดนี้เฮาก็เฮ็ดใหม่บ่เป็นหยังเฮาก็ก็ไปขอวีซ่าเชงเก้นบ่ผ่านบัดนี้บ่ผ่านเพิ่นก็เลยว่าเอาจังซี่วิไลฉันจะยื่นอุทธรณ์แต่ว่าพ่อใหญ่จะเฮ็ดเอกสารมาให้วิไลเซ็นเพื่อที่จะ อ่า มอบฉันทะให้พ่อใหญ่เดินเรื่องบัดนี้วิไลเลยมาคิดว่า วิไลเฮ็ดเองดีกว่าเนาะพี่น้องค่ะวิไลก็เลยบอกพ่อใหญ่ว่าเจ้ามีหน้าที่แค่ร่างจดหมายการันตีข่อยอีกฉบับนึงแล้วข่อยก็สิเดินเรื่องของข่อยเองแล้วส่งมาให้ข่อยเนาะค่ะพี่น้องวิไลก็เฮ็ดของวิไลเองเดินเรื่องเองทุกสิ่งทุกอย่าง แต่การเงินพ่อใหญ่จ่าย <laughs> วิไลก็เดินเรื่องเอกสารทุกสิ่งทุกอย่างเดินเรื่องเองเขียนเองอันนั้นเองเขียนอ่าเขียนจดหมายเขียนเขียนจดหมายอ่า แรงจูงใจแล้วก็เขียนจดหมายอธิบายของสถานทูตว่าอ่ะเป็นจังซี่จังซี่จังซี่เนาะค่ะสุดท้ายก็ผ่านเนาะค่ะเนาะผ่านแล้วก็วิไลก็ไปแล้ววิไลก็เพิ่งกลับมาเดือนมกราที่ผ่านมา แล้วบัดนี้อ่ะหลังจากที่ผ่านนั่นเป็นหยังจึงอยู่โดนบอกความว่า จากที่ผ่านแล้วเป็นหยังจะบ่ไปเลยช่วงนั้นเนาะค่ะจากที่ผ่านแล้วทำไมต้องรออีกสามเดือนถึงไปเพราะว่าถ้าไปแล้วมันก็เป็นช่วงที่ว่าพ่อใหญ่อยากจะมาเที่ยวเมืองไทยพ่อใหญ่อยากมาเที่ยวเมืองไทยช่วงต้นปีก็เลยว่าไปไปเลาะๆก่อนสิปลายปีเนาะค่ะเนาะจนไปถึงกับไปนั่นก็ไปอ่า ตุลาพฤศจิกาธันวาเนาะค่ะเนาะค่ะไปเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาแล้วก็เดือนช่วงธันวานั่นก็ได้ไปงานแต่งหลานสาวของพ่อใหญ่นะคะพอพ่อใหญ่ต้องการวางแผนเป็นจังซี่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 เฮาต้องมาเดือนนี้เดือนนี้แล้วเฮาไปเที่ยวช่วงนี้แล้วเฮาก็เที่ยวเสร็จเฮาก็ไปงานแต่งจังซั่นจังซี่เนาะพ่อใหญ่เพิ่นก็วางแผนไว้ก็เป็นไปตามแผนแล้วก็ผ่านไปด้วยดีเนาะค่ะพี่น้องคะ ที่นี่พ่ออ่า วิไลเว้าเรื่องหยังจนมาเว้าเรื่องวีซ่า <laughs> เอาเว้าไว้ให้ฟังเนาะค่ะพี่น้องคะพอกลับมาแล้วนะคะการเดินเรื่องเอกสารปุ๊บปุ๊บก็เดินอยู่หันเนาะค่ะพี่น้องคะแรกแล้ววิไลเว้าเรื่องหยังนี่พี่น้องคะหลานมาเอิ้นวิไลเลยลืมเลยเว้าเรื่องหยังเนี่ยค่ะพี่น้องคะเว้าไปเว้ามาเลยเว้าเรื่องวีซ่ายาวเนาะค่ะเอาว่าจังใดเว้าก็เว้ามันจบเนาะค่ะเนาะก็ไปแล้วไปถึงแล้วก็อยู่กับพ่อใหญ่กินเที่ยวกับมิสเตอร์ลีโออยู่ประมาณสามเดือนเพราะว่าไม่ได้เรียนเนาะค่ะครั้งที่แล้วบ่ได้เรียนแล้วก็กลับมาก่อนที่จะกลับมาก็พากันเดินอ่าพากันเตรียมเอกสารเตรียมเอกสารญี่ปุ่นแล้วก็หอบกลับมาพีเนาะค่ะพี่น้องคะครั้งที่พลาดก็คือครั้งที่วิไลกับพ่อใหญ่พลาดก็คือพ่อใหญ่ส่งเอกสารมาทางอีเมลส่งเอกสารมาทางอีเมลก็จริงมันเราไปปริ้นแบบ original ก็จริงแต่มันก็เหมือนกับไม่ใช่ตัวจริงเนาะมันก็เลยอาจจะบวกไปหลายอย่างวิไลคิดเนาะค่ะที่นี่ เข้าเรื่องคือว่า อ่ะการที่วิไลทำ YouTube นะคะเนาะวิไลไม่ได้ไปเอาเรื่องของใครมาทำวิไลไม่ได้ไปเอาเรื่องของใครมาพูดและวิไลไม่ได้ไปเกาะกระแสช่องไหนนะคะเนาะวิไลบ่เคยไปเกาะกระแสถึงว่าจะมีข้อพิพาทแต่ละคนแต่ละอ่า การที่เข้ามาการการที่พี่ๆเพิ่นเขามาคอมเมนต์บางคอมเมนต์ก็โอเคเนาะค่ะติเตือนแล้ววิไลก็น้อมรับด้วยดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเรามาจุดนี้เราอยู่ในที่สาธารณะอยู่แล้วทุกคนเห็นเราทุกคนรู้จักเราเขามีสิทธิ์ที่จะติจะเตียนเนาะค่ะเนาะเราก็เอาเราก็เอาวิกฤตให้เป็นโอกาสเนาะค่ะพี่น้องคะเราเอาวิกฤตให้เป็นโอกาสเนาะค่ะเนาะเราก็เอาคำติเตียนนั้นมาปรับปรุงตัวแต่ถ้าบางคอมเมนต์แต่ถ้าบางคอมเมนต์มันคอมเมนต์จนแบบว่ามันบ่แมนมันมันเหมือนกับรู้ในสิ่งที่ตัวเราที่ตัวเราสมควรจะรู้แต่เขารู้ก่อนตัวเราประมาณนั้นเนาะค่ะพี่น้องคะแล้วที่นี่ อ่า การสร้างรายได้ไม่ได้ไปเกาะกระแสใครเพื่อจะสร้างรายได้เนาะค่ะพี่น้องคะเพราะคลิปที่แล้ววิไลก็บอกแล้วว่าวิไลทำอ่าทำแบบว่าจนผ่านกฎหกเดือนแรกเนาะค่ะเนาะเราแบบว่าจนจนกระทั่งสิตีกันกับพ่อใหญ่ก็มี <laughs> เถียงกับพ่อใหญ่จนแบบว่าจนพ่อใหญ่ถามว่าเธอจะเลือกเอา YouTube หรือสิเลือกเอาฉันพุ่นล่ะค่ะพี่น้องคะแต่ว่าพ่อพ่อใหญ่เห็นความมุ่งมั่นเนาะค่ะเนาะเห็นความมุ่งมั่นในการทำเห็นความมุ่งมั่นในการใส่ใจเราเนาะเราพี่น้องคะเราทำแล้วเราก็อยากเรามีจุดมุ่งหมายว่าเราทำเราจุดมุ่งหมายของเราตรงนี้ตรงนี้เราก็เหมือนการทำ YouTube ก็เหมือนการทำงานเนาะถ้าทำแล้ว ทำแล้วไม่อ่าไม่ประสบผลสำเร็จวิไลก็สิหยุดไปแต่ว่าพอทำแล้วพอวิไลผ่านกฎพอวิไลสามารถสร้างรายได้ได้เนาะค่ะพี่น้องคะมันก็เหมือนกับงานงาน งานอย่างหนึ่งที่เราทำมันก็เหมือนเป็นงานของเราเนาะค่ะตื่นเช้ามากก็คล้ายๆว่าไปเฮ็ดงานแล้วก็ตอกบัตรเฮ็ดงานได้เวลาตอกบัตรแต่เวลาตื่นเช้ามาทุกเช้าของวิไลก็คือ เอาคลิปลงเนาะค่ะเนาะวันทำคลิปวันนี้ลงคลิปพรุ่งนี้เนาะสิเนาะค่ะพี่น้องคะทำคลิปแล้วก็ลงทำคลิปตอนเย็นวันนี้แล้วก็ลงพรุ่งนี้ตอนเช้าเนาะค่ะเนาะคลิปวิไลสิออกประมาณตีห้าตอนเช้าของเมืองไทยเนาะค่ะถ้าเป็นทางเยอรมันหรือว่าทางเมืองนอกทางยุโรปก็ประมาณห้าทุ่มเนาะค่ะพี่น้องคะเพราะว่าวิไลตั้งกฎไว้ตรงนี้อยู่แล้วว่าคลิปจะออกช่วงนี้ช่วงนี้เนาะค่ะเนาะบางครั้งบางครั้งถ้าวิไลไปเที่ยวหลายวิไลทายทำไว้หลายๆเนาะค่ะแบบว่ามันเต็ม memory วิไลก็สิออกสองคลิปแต่ตั้งแต่วิไลทำมา ตั้งแต่วิไลทำมาตั้งแต่วิไลผ่านกฎมาหรือก่อนที่วิไลจะผ่านกฎโอ๊ยผมนี่ก็ได้ <laughs> หรือว่าก่อนวิไลจะผ่านกฎวิไลจะสม่ำเสมอหรือว่าเสมอต้นเสมอปลายวิไลก็จะพยายามทำออกมาวันละคลิปวันละคลิปละคลิปไฮไลท์ก็นั่นก็บ่ได้ดอกค่ะพี่น้องค่ะบางเทื่อเนาะค่ะบางเทื่อมันก็แบบว่าอ่า เอ่อจังไดล่ะบอกบ่ถูกแต่ถ้าเรามันมีคลิปเยอะหรือว่าแต่ถ้ามันมีอ่าการไปเที่ยวไปเที่ยวมากมายมันอาจจะมีคลิปเยอะก็อย่าฟ้าวเบื่อวิไลเด้อค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> มื้อนี้ก็ไร้สาระอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็ไร้สาระบ่มีหยังวันหนึ่งหลานแล่นมาขอเงิน <laughs> หลานแล่นมาขอเงินก็เลยฮ้องมาตั้งแต่อยู่กำแพงพุ่นนะคะมากันยาอุ้ยเขาหรือว่ามากับน้องสาวเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะช่วงมีหลานก็สิยุ่งๆแน่ถ้าบ่มีหลานก็สิตื่นเช้ามาหน้าบ่ล้างฟันบ่แปรงล่ะค่ะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนคือพี่น้องเห็นล่ะค่ะแต่ถ้าหลานอยู่ก็ต้องตื่นมาฟ้าวอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันหาแนวอยู่หาแนวกินให้หลานเนาะค่ะเนาะหาเตรียมนั่นเตรียมแนวอยู่แนวกินไว้ให้หลานกินข้าวหลังจากนั้นก็จังสิมีเวลาเป็นของเจ้าของเนาะค่ะเพราะว่าเราเอาเขามาดูแลเนาะค่ะเนาะเอามาซอยเพราะว่าเดี๋ยวสงกรานต์ลูกชายมาเขาก็มารับกลับไปคือเก่าเพราะว่า กลับมาหับกลับไปเฮียนแม่ใหญ่เฒ่าเขาวิไลก็อยู่คนเดียวเหมือนเดิมแหละค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณพี่น้องปองปายสู้ผู้สุขคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้วิไลคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองอย่าเจ็บอย่าจนนะคะพี่น้องค่ะใกล้สิสงกรานต์แล้วเด้อผู้ใดสิเดินทางเมื่อบ้านขับรถขับลากะคอยไปคอยมาเด้อค่ะพี่น้องค่ะขับช้าแต่ถึงเนาะค่ะพี่น้องค่ะค่อยๆไปขับช้าๆแต่ก็ขับช้าแต่ถึงเนาะค่ะเนาะอย่าคิดว่าอ่าขับการขับรถอย่าคิดว่ามันเป็นแบบว่าโอ๊ยกูขับรถเก่งจังสันจังสี่กูไปอย่างบอกแห้งยังไงเราก็ เนื้อหนังมังสานะคะเนาะเอาเอาไปง่ายในสละก็ก็เดินทางปลอดภัยในช่วงสงกรานต์เนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะเอาไปมากกันระวงระวันอุ้ยเบาไปปานนี้บ่ท่านนี่หอดอยู่ <laughs> เลยอีกตั้งเป็นสิบกว่ามือเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ก็บอกไปก่อนละค่ะพี่น้องค่ะเนาะเอาละค่ะขอบคุณพี่น้องปองปายเนาะค่ะไว้พ้อกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณค่ะ จุ๊บจุ๊บ